ตอนนี้พริกของเราก็โตพร้อมเก็บมาทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ พริกของเราปลูกในขวดน้ำนะคะ ก็สามารถออกดอกติดผลแล้วก็ดกได้ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ ตอนนี้พริกของเราส่วนมากก็สุกแล้วนะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนปลูกพริกในขวดน้ำค่ะ พริกที่เราจะปลูกนี้เป็นพันธุ์พุ่มมีชื่อว่าอาปาชีหรืออาปาเช่นะคะ เริ่มแรกเลยเนาะ เราก็เพาะเมล็ดในกระถางก่อน ถ้าเราต้องการให้ต้นพริกของเราเจริญเติบโตดีสมบูรณ์ดี ออกดอกติดผลดี ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะคะ เราควรเพาะเมล็ดในกระถางก่อน เราก็กระจายเมล็ดให้ไปทั่วๆค่ะ ดินที่เราใช้ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมานะคะ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาดินกลบเมล็ดบางๆค่ะ ก็ประมาณสักครึ่งเซนน่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ถ้าจะให้ดีก็ทำป้ายปักชื่อไว้ด้วยนะคะ กันลืมค่ะ
หลังจากที่เราเพาะเมล็ดไปได้ แปด วันค่ะ ตอนนี้เมล็ดพริกก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เราก็ได้เพาะเมล็ดพริกมาได้ ยี่สิบแปด วันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะแล้วนะคะ มีใบแท้ออกมาอย่างน้อยหนึ่งคู่ อันนี้เป็นใบแท้เนาะ เราก็จะมาแยกกล้าค่ะ การแยกกล้านั้นก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราก็เอาแท่งไม้ก็ได้นะคะ ดันรากขึ้นมา แล้วก็จะย้ายมาใส่ในกระถางนี้ค่ะ ทางที่ดีจับตรงใบนะคะ แยกเนาะ ต้นกล้าจะได้ไม่บอบช้ำค่ะ หนึ่งหลุมนะคะ หนึ่งหลุมคือหนึ่งกระถางต่อหนึ่งต้น ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็ทำเป็นหลุมค่ะ แล้วก็เอาต้นกล้าพริกใส่ลงไปค่ะ ปลูกลึกหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้านะคะ แล้วปลูกลึกประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ข้างล่างใบเลี้ยงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เอากล้าใส่ลงไป เอาดินกลบค่ะ กลบดินรอบๆเบาๆ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กระถางอื่นก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทำเป็นหลุม แล้วก็เอากล้าใส่ลงไปค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นการอนุบาลกล้าเนาะ ต้นพริกเราก็จะได้เจริญเติบโตดีนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงเนาะก็จะออกดอกออกผลดีค่ะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็ทำเป็นหลุม แล้วก็เอากล้าพริกใส่ลงไปค่ะ ใช้ไม้ดันเล็กน้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบกดดินรอบๆเบาๆนะคะ กระถางอื่นเราก็ทำเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราย้ายกล้าเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ การรดน้ำก็รดตรงโคนต้นอย่ารดตรงใบนะคะ
สิบหก วันหลังจากที่เราแยกกล้าพริกค่ะ ตอนนี้กล้าพริกก็เจริญเติบโตดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก พฤษภาคมค่ะ ตอนนี้กล้าพริกของเราก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าเขาโตเยอะแบบนี้เนี่ยมีใบแทะออกมา ห้าหก คู่ เราก็จะมาตัดยอดข้างบนนะคะ ยอดข้างบนสุดนี้เนาะ ก็จะช่วยให้กระตุ้นให้มีการแตกกิ่งก้านสาขานะคะ มียอดใหม่ออกมาเริ่มออกมาแล้วค่ะ ก็จะทำให้มีพริกดกเนาะ มีดอกออกเยอะแล้วก็มีพริกดก วิธีทำก็ทำได้ง่ายๆ เราจะใช้มือก็ได้นะคะ หรือจะใช้กรรไกรก็ได้ ตัดยอดบนสุดดีค่ะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ ตัดยอดข้างบนสุดออกมา อันนี้ก็จะช่วยกระตุ้นให้มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ ต้นอื่นก็เหมือนกันเนาะ เราก็ตัดยอดข้างบนสุดค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ตอนนี้กล้าพริกของเราก็โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ หลังจากที่เราเด็ดยอดข้างบนสุดนะคะ ก็ก็มีการแตกพุ่มสวยนะคะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเนาะ ตอนนี้ก็มีการออกดอกแล้วก็ติดผลนี่ค่ะ กิ่งก้านสาขาออกมาเยอะเลย แล้วก็มีพุ่มสวยนะคะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมค่ะ เราก็จะปลูกพริกในขวดพลาสติกนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เจาะรูด้านล่างก่อนนะคะ ก็ใช้สว่านเจาะรู สี่ห้า รูค่ะ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านบน เราตัดส่วนด้านบนออกส่วนนี้ออกนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆเนาะ ก็ใช้มีดเจาะค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ ส่วนด้านบน ส่วนนี้ออก แล้วก็จะปลูกพริกด้านบนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ การปลูกก็ง่ายๆค่ะ เราก็เอาดินใส่ลงไปในขวดนี้นะคะ ดินก็ผสมง่ายๆเนาะ ก็มีดินจากสวนนะคะ แล้วก็มีดินถุงที่เราซื้อมาอย่างละครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ผสมให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอากล้าพริกของเราปลูกลงไปอะนะคะ นี่ค่ะ กล้าพริกของเรา ก็ดึงรากออกมานิดหน่อยเนาะ รากค่อนข้างจะแน่นนะคะ นี่ค่ะ รากค่อนข้างจะแน่นแล้วก็ดึงออกมานิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ ด้านล่างเนาะ นี่ค่ะ รากเยอะเลยนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปค่ะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปด้านบนน่ะนะคะ กดแน่นปานกลางค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พริกที่เราปลูกแล้วนะคะ พริกต้นอื่นเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็เอาดินใส่ลงไปในขวดนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอากล้าพริกปลูกลงไปค่ะ ดึงรากออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็บีบเล็กน้อยเนาะเพื่อให้ใส่ลงในขวดได้ง่ายขึ้นเนาะ เอาดินใส่ลงไปข้างบนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กดดินแน่นปานกลาง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ หลังจาก สิบ วันที่เราปลูกพริกในขวดน้ำค่ะ พริกของเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ ก็มีการออกดอกติดผลดีนะคะ นี่ค่ะ ทุกขวดเลยนะคะ พอถึงวันที่สองสิงหาคมค่ะ ตอนนี้พริกของเราก็เจริญเติบโตดี ออกดอกติดผลดี แล้วก็มีลูกดกนะคะ ตอนนี้ก็โตพอเก็บมาทานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พามาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ พริกของเราเจริญเติบโตดีนะคะ โตได้ขนาดนี้ อันนี้ก็เก็บมาปรุงอาหารได้ค่ะ วันนี้วันที่แปดสิงหาคมค่ะ ตอนนี้พริกของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะ พริกเราก็สุกเพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ ตอนนี้พริกของเราส่วนมากก็สุกแล้วนะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ค่ะ พามาดูใกล้ๆเนาะ สุกแล้วค่ะ สีแดงสวยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่จำกัดนะคะ เราก็สามารถปลูกพริกในขวดน้ำได้ค่ะ ก็ออกดอกติดผลดี แล้วก็มีลูกดก แล้วก็พริกสมบูรณ์ด้วยนะคะ พอตอนนี้เนี่ยพริกของเราสุกเยอะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็เก็บมาทานได้แล้วเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เอาตากแห้งเนาะ ก็เก็บไว้ได้ทานนานๆค่ะ